รอยสักหมาป่าที่ทุกคนรอคอยอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้ได้มาอยู่ต่อหน้าของทุกท่านแล้ว
บอกลาลายหมาป่าไปได้เลย
สวัสดีครับ มาพบเจอกับผมเช่นเคย มารเข็มไฟช่างสักลายอุดรธานี
มาแก้ลายหมาป่าตามที่ทุกคนรอคอย หลายๆคนรอคอยรอดูกันอยู่ว่ามันจะออกมายังไง เอาอำลาพาจาก ปิดตาหมาป่าไปก่อน เอาหมาป่าวันนี้ได้เท่านี้นะครับ ยอมแล้วมันยอมแล้ว
Nice.
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็นตาหมาป่าบ่ ตาหนึ่ง อันนี้ตาที่สอง อันนี้จมูก ไม่ใช่ดังนะ
สักผ่านไปแล้ว1 เดือนผิวยังกลับมาไม่ปกติเลย จึงทำให้น้องทนกับความเจ็บไม่ไหว
โอเคครับ เจอกันใหม่
ในเดือนต่อไป
และขอขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราเจต้าและเฮียอวบบันดุง ที่จ่ายค่าที่พักและอาหารการกินให้กับน้องนุ่น ตั้งแต่มาจนกลับสาละวันครับ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเรา แล้วติดตามกันตอนต่อไป ขอบคุณครับ